ในช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบทิศทางของราคาทองคำกันนะครับผ่านช่วง Smart Trade ครับ Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 พูดคุยกันนะครับกับคุณณัฐนะครับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
วันนี้ราคาทองคำนั้นปรับตัวบวกขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นเลยนะฮะตัวยนนี้อยู่ที่ 1,674 เหรียญต่อทรอยออนซ์ณราคาปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนยังสามารถที่เข้าไปซื้อเพิ่มเติมได้ไหมหรือว่าเป็นจังหวะในการที่ทยอยขายทำกำไรมาก่อนครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้ก็เป็น ด้านแนวต้านนะคะก็แนะนำนักลงทุนอาจจะดูว่าสามารถเบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ
ครับ
1,676 ถึง 1,680 ได้หรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านตรงนี้นะคะก็ทยอยขายทำกำไรตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสามารถผ่านไปได้นะคะโอกาสที่จะขึ้นไปต่อบริเวณ 1,700 เหรียญถึง 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นี่ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ถือ
อืมครับ
long position อยู่ก็ลองดูจังหวะ ที่ไปชนระดับแนวต้านนะคะหรือว่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะว่าถ้าเกิด ขายทำกำไรบางส่วนหรือว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อก็ถือรอได้ค่ะแต่ว่านักลงทุนที่ไม่มี
อืมครับ
position นะคะก็ไม่อยากจะให้เข้ามาซื้อในจังหวะตรงนี้นะคะก็ลองดูถ้าเกิดว่าเทสไม่ผ่านนะคะที่ระดับ 1,680 ตรงนี้อาจจะ มีการอ่อนค่าลงมาที่ระดับ 1,666 เหรียญถึง 1,644 เหรียญเป็นแนวรับต่อไปได้ค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้คุณณัฐบอกว่าสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มี position อยู่อาจจะแนะนำ wait and see คือรอจังหวะก่อนเนี่ยนะครับจังหวะที่เราที่จะเข้าไปซื้อได้เนี่ยมันราคาที่เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะก็ต้องดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านที่แนวต้านนี้นะคะ 1,676 หรือ 1,680 ตรงนี้นะคะอาจจะมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงมาแนวรับแรกที่ 1,666 เหรียญนะคะ
พอเข้ามาถึงตรงจังหวะนี้สามารถที่ทยอยเก็บสะสมได้แล้วเหรอครับ
พยายามสะสมค่ะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านตรงนี้นะคะย่อลงมา
ครับ
1,666 หรือว่าถ้าเกิดว่า ลงมาแรงต้องดูว่า เวลาลงเนี่ยลงแรงไหมนะคะถ้าเกิดว่าลงมาที่รับอยู่ที่
อืม
1666 ก็เข้ามาประมาณนี้นะคะถ้าเกิดรับไม่อยู่ก็เข้ามาอีกที
ครับ
1644 นะคะแต่คาดว่าไม่น่าจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันตรงนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
ราคาทองคำก็ตั้งแต่ไปทำโล 1,522 เหรียญตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะคะก็สามารถยืนได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ก็ต้องดูต่อไปว่าราคาทองคำคิดว่าน่าจะเบรกขาขึ้นนะคะแต่ถ้าไม่เบรกขึ้นเนี่ยมีโอกาสปรับตัวย่อลงมาในช่วงนี้ได้ค่ะ
ครับถ้าดูปัจจัยพื้นฐานของราคาทองคำกันบ้างเนี่ยนะฮะเขาจะมีการประชุมในส่วนของเฟดนะฮะธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FOMC ตัวนี้มีแนวโน้มมากน้อยแค่ไหนนะครับที่อาจจะมี QE3 แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในด้านไหนบ้างครับ
คาดว่าจากตัวเลขสหรัฐอเมริกาที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ QE 3 น่าจะยังไม่มีในช่วงนี้นะคะแต่ว่านักลงทุนก็จะต้องติดตามดูว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือไม่นะคะสำหรับนโยบายการเงินในช่วงที่จะประชุมนี้นะคะ
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าตรงนี้ก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะคะ แต่ว่าต้องดูว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรนี่แข็งค่าขึ้นมานะคะสามารถยืนได้เหนือ
ครับ
1.30 US ดอลลาร์ต่อยูโร ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในช่วงนี้นะคะ
ครับ
รวมทั้งความตึงเครียดในด้าน ชาติตะวันตกและอิหร่านตรงนี้ที่มันมีเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเมื่อคืนบวกขึ้นมาและราคาทองคำก็บวกขึ้นมาตาม commodity อื่นๆด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาที่จะดูทิศทางของราคาทองคำเนี่ยต้องดูทิศทางของราคาน้ำมันหรือว่าค่าเงินยูโรประกอบยังไงฮะคือพิจารณาตัวไหนที่จะมีน้ำหนักหรือว่า
ค่ะสองอย่าง
correlation มากกว่ากันฮะ
ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่า ปกติแล้วค่าเงินยูโรจะมี correlation ความสัมพันธ์มากกว่านะคะแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเรื่องน้ำมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามามีความสัมพันธ์
อืม ครับ
มากกว่าค่าเงินยูโรนะคะ เนื่องจากมีประเด็นทางด้านอิหร่านเข้ามานะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้อยากจะให้นักลงทุนติดตามทั้งสองตัวนะคะ ก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันไปด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์อิหร่านรุนแรงขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะมีผลทำให้ราคาทองปรับบวกขึ้นไปต่อได้ค่ะ
ครับคุณนัทมีตัวเลขของกรอบ future ไหมครับ
ค่ะสำหรับ future Series G วันนี้นะคะ
ครับ
ก็แนวรับอยู่ที่ 24,980 นะคะ แล้วก็รับต่อไป 24,700 นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ อยู่ที่ 25,160 นะคะ ต้านต่อไป 25,540 ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าจะสามารถเบรกในส่วนของตัวแนวต้านสำคัญได้หรือไม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจที่อยากจะได้รับคำปรึกษาเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อไปที่ Classic Gold Futures ได้ทุกสาขาเลยนะครับ